สวัสดีครับ เซลเอกก็จะพามาดูกุญแจรีโมทวูหลิงนะครับนี่สวยน่ารัก อันนี้ไม่ได้กดนะครับ ไม่ได้กด แล้วก็เดินออกมาเขาก็จะล็อกเองเห็นไหมฮะ ตั้งยังไง เดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ สตาร์ทรถมานะครับ โดยการเหยียบเบรกแล้วนะครับ เข้ามาที่ Home แล้วก็ไอคอนรวมนะครับ ไอคอนรวมปุ๊บ เข้ามาที่การควบคุมรถนะครับ แล้วก็นี่ครับ หน้าต่างรถนะครับ ในโหมดนี้นะครับ หน้าต่างรถ เลือกที่ล็อกรถและพับกระจกมองหลังอัตโนมัติเลือกตัวนี้นะครับ อ่า เลือกให้เปิดนะครับ โอเค แค่นี้เราก็ได้แล้วครับ เข้าออกรถโดยที่เราไม่ต้องกดกุญแจเลยนะครับ ปิดประตูไม่ได้กดนะฮะ เดินออกมาห่างจากตัวรถสักพักหนึ่งนะครับเขาจะล็อกเองนะครับ แล้วกระจกก็พับ เดินเข้าไปใกล้ตัวรถปึ๊บปลดปลดล็อกรถเองนะครับ เห็นไหมฮะง่ายๆ สบายๆ เป็นฟังก์ชันที่สะดวกสบายนะครับ ลองไปเล่นลองไปทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ